เดี๋ยวผมมาสอนดูวิธีอ่าน Whale Alert นะครับWhale Alert เราดูที่ไหน อันนี้ Whale Alert เราดูใน Twitter เลยครับ Twitter Whale Alert ข้างบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลย Whale Alert แนะนำก่อนคืออะไร Whale Alert คือ Twitter นะครับ ที่เขาเหมือนใช้บอทไปจับแหละว่ามันเกิด transaction ใหญ่ๆ Whale คือใครครับ Whale ก็คือวาฬนะครับวาฬนี่คือคนที่หมายถึงแบบคนที่มีเงินเยอะๆในโลกของ cryptocurrency นะครับทีนี้เนี่ยเขาจะใช้บอทไปจับแน่นอนในโลกของ crypto มันเป็นบล็อกเชนใช่ไหมครับบล็อกเชนเนี่ยแน่นอนมันมีในเรื่องของการเป็น Open Source คือมันเปิดเผยข้อมูลกัน ข้อมูลเนี่ย มันจะมีเลขบัญชีเป็น address ใช่ไหมครับเหมือนเลขบัญชีใช่ไหมเป็น address แต่เราไม่รู้หรอกว่า address นี่เป็น address ของใครนะครับเราไม่มีทางรู้เลย address เนี่ยเป็น address ของใคร address เนี่ยมันจะโอนเงินจากตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้คือมันจะโอนเงินข้ามไปข้ามมา เราจะเห็นหมดว่า address ไหนโอนไปหา address ไหน แต่เราจะไม่มีทางรู้นะครับว่ามันเป็นของใครนะครับดังนั้นเนี่ยเราเห็นเงินเยอะๆเนี่ยโอนไปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับทีนี้ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงอ่ะ Whale Alert เป็นยังไงอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับก็คือมีเงินสกุล USDT นะครับนี่เนาะตรงนี้นะเห็นปะ17 ล้าน USDT นะครับนี่เนาะ17 ล้าน USDT transfer from unknown wallet unknown wallet คือกระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าเงินใครก็ไม่รู้ เป็นกระเป๋าเงินส่วนตัว คือไม่รู้ว่ากระเป๋าไหนนะครับแต่จะมี address บอกนะ ถ้ากดเข้าไปดูตรงนี้ที่ลิงก์ของมันเนี่ยอ่ะกดเข้าไปดูกันเลย เนี่ยกดเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยคือ unknown wallet อันนี้คือ address คือคำว่า from เนี่ยมาจากนะครับ from to นะครับ Binance Exchange นะครับเข้าที่กระเป๋าตังค์นี้นะครับเข้าที่กระเป๋าตังค์นี้เนี่ยอันนี้คือ address นะครับอันนี้คือ address อันนี้คือ address ของผู้ส่ง อันนี้ address คือของ address คนรับนะครับอ่ะ มันจะเห็นเลยว่ามันมีการโอนจาก address ส่วนตัวเนี่ย ไปที่ exchange คำถามที่ถามมาคือโอนไปทำไม โอนจาก exchange ส่วนโอนจากกระเป๋าส่วนตัวไปที่ exchange ทำไม อาจจะโอนไปขาย อาจจะโอนไปฝาก อาจจะโอนไปทำอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่ อันเนี้ย เอาไว้เป็นสัญญาณเตือน ว่าถ้าเราเห็น เงินเยอะๆ อย่างกรณีเขาโอน USDT ใช่ไหม เขาโอนไปเหมือนเงิน fiat ไป stable coin ไป เฮ้ยมันโอนไป Binance เนี่ย เฮ้ยอาจจะไปซื้อหรือเปล่าใช่ปะอาจจะไปซื้อหรือเปล่า อาจจะเอาไปซื้ออะไรในเอเชียหรือเปล่าเอ้ยอาจจะเป็นการปั๊มตลาดหรือเปล่า เพราะว่าแน่นอนเอาเงิน fiat มาเป็นข้อดีเลยถูกไหมอาจจะเอาไปซื้ออะไรบางอย่างหรือเปล่าอ่ะเราพอเดาได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาไปซื้อทุกครั้งถูกไหมอาจจะเอาไปทำ DeFi ต่อแหละไม่ได้ซื้ออะไร เอาไปฝาก เอาไป saving เอาไปอะไรก็ได้ ไม่ได้ซื้ออะไรก็ได้ เป็นไปได้หมดนะครับ ทีนี้เราก็อ่านอะไรอีกอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้น่าสนใจ whale มี ไฟแดงๆหลายอันนี่ ยิ่งเห็นไหมว่าแต่ละอันมันจะมีไฟแดงๆไม่ต่างกันเห็นปะเนี่ยมีไฟแดงต่างกันยิ่งเยอะแสดงว่าธุรกรรมยิ่งใหญ่นะครับยิ่งเยอะคือถ้าเกิดเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนแบบสีแดงๆเนี่ยยิ่งเยอะสังเกตไหมนะครับอันที่เราจะให้ความสนใจส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอันที่เนี่ยแหละใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีหลายๆอันมีไฟสีแดงไฟเตือนหลายๆอันอันนี้คือน่าสนใจเพราะว่าเป็นเหมือน transaction ใหญ่ทีเนี้ยอันนี้นะครับอย่างอันนี้เขาบอกเขาโอน 1,000 นะครับเห็นปะ 1,500 BTC นะครับปริมาณเนี่ยประมาณ95 ล้าน US นะครับ95 ล้าน US โอนจากกระเป๋าส่วนตัว Unknown Wallet to Coinbase Coinbase ก็เป็น exchange หนึ่งนะครับถ้าอย่างเราเปิดมาดูแล้วเราไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆไป search ต่อได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเช่น Coinbase อาจจะคลิกตรงนี้ไปเลยก็ได้นะคลิกไปเลยสมมติผมคลิกไปเลยเนี่ยมันก็จะลิงก์มาที่ Twitter ของ Coinbase เห็นไหมเนี่ย Twitter ของ Coinbase Coinbase ก็เป็นอะไร exchange ใหญ่ของอเมริกาใช่ไหมครับอ่ะ คุณโอนมาอย่างเงี้ยหมายความว่าไงหมายความว่าเฮ้ย คุณจะโอนมาขายหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบแต่ไม่ได้มาขายทุกครั้งก็ได้ถูกไหมอันเนี้ยเป็นเพียงนะครับ ตัวที่เราเอาไว้เฝ้าระวังเฉยๆนะครับเฝ้าระวังเฉยๆว่า ไม่ใช่ว่าดูแค่ตรงนี้แล้วเราจะไปเล่นแบบเฮ้ยมันจะโอนมาขายแล้วว่ะขายเลย เขาอาจจะโอนมาฝากประจำก็ได้เขาอาจจะโอนมา saving ก็ได้ถูกป่ะ ในอาจจะโอนมา short ก็ได้อาจจะโอนมาอะไรก็ได้คือ มันเป็นไปได้หลายอย่าง แต่ว่าถ้ามันมีการเคลื่อนไหวใหญ่ๆแบบเนี้ยแน่นอนเราใช้เป็น indicator หนึ่งเอาไปช่วย ในการตัดสินใจประกอบกับกราฟได้ยกตัวอย่าง อย่างเช่นนะครับ สมมุติ อ่ะ BTC แล้วกัน ช่วงที่ BTC มันลงนะBTC มันลงนะปั๊บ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  เรา ยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเห็นแต่คนเทอ่ะ ทีนี้ อ่ะเนี่ยเปิดให้ดูช่วง BTC มันลงหนักเห็นแต่คนเทใช่ไหมทีนี้ถ้าเรามี Whale Alert แล้วอยู่ดีเนี่ย Whale Alert บอกว่า เอ้ยมีการโอนเงิน stablecoin USDT โอนมาที่ Binance นะสมมุตินี่อย่างกรณีไหนอ่ะกรณีนี้เนี่ยโอน17ล้าน USDT Unknown Wallet มาที่ Binance เฮ้ย มันจะโอนมาช้อนป่ะวะเราเริ่มจินตนาการได้แล้วถูกไหมเฮ้ยมันจะโอนมาช้อนมาเป็น indicator หนึ่งนะครับที่จะช่วยเราได้เฮ้ยโอนมาช้อนหรือเปล่าเราต้องดูทีนี้เช็คอีกอย่างไฟจำนวนเงินมันเยอะไหมเฮ้ย17ล้าน US ไม่ได้เยอะนี่ไม่น่าจะมีผลอะไรแต่ถ้าเห็นแบบเฮ้ยไฟแดงขึ้นแบบโอ้ยมาแบบหลายสิบล้านเลยหลายหลายร้อยล้าน US เลยอ่ะ น่าสนใจหรือเปล่า ก็เอามาดูประกอบกับกราฟแล้วยิ่งเกิดกราฟย่อๆอยู่เกิด rejection มี มีตัว address transaction ใหญ่ๆ ที่บอกว่าเอ้ยมันจะโอนมาปั๊มเนี่ยมาพอดี ก็เป็นจุดที่ทำให้เราแบบมั่นใจ confirm ได้ว่าเอ้ยจุดนี้เราต้องตามเจ้าแล้วเราต้องตามวาฬแล้วนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็ อยากจะฝากเป็น trick นะครับให้ช่วยแล้วกัน แต่ ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นไปตามนี้ทุกครั้งนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องแบบเฮ้ยคือโอนมาก็ต้องขายมันคิดตื้นกันไปโอนมาก็อาจจะโอนเฉยๆก็ได้เขาอาจจะโอนเพื่อเปลี่ยนไปอีกที่ก็ได้ คือโอนมาฝากโอนมาเก็บโอนมาอะไรก็ได้นะครับดังนั้นฝากไว้